ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นว่ากระดูกกระเดี่ยวเนี่ยแข็งแรงจริงๆมีความสุขจริงๆ
แข็งแรงมากค่ะ ไม่ฉันคิดว่าคุณน่ะกำลังแบบว่าทำท่าประกอบไงเหมือนเวลาข้างจออ่ะให้คนที่แบบว่าที่เขาแบบว่าเป็น
ประกอบ คือตอนนี้กำลังจะประกอบเพราะว่าอะไรรู้ไหมหนุ่มคนนี้เนี่ยเขามีละครถึงสี่เรื่องด้วยกัน
ประกอบว่า ว้า
นั่นคือน้องแก๊ปจักรินค่ะคุณผู้ชมค่ะน้องคนนี้เนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่ากำลังโด่งดังมากๆมีงานละครทางช่อง
ว โอ้โห
สาม เอส ดี สี่เรื่องด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องในวันที่ฝนพร่างพราย
ค่ะ ว้าว
ใจซ่อนรัก
โอ้โห
นางนาคพระโขนง
โอ้โห
และนับแปดนี่ไงสี่เรื่องเต็มๆค่ะเรียกว่าเป็นหนุ่มฮอตมากๆนะคะไปฟังความรู้สึกของน้องแก๊ปจักรินกันดีกว่าว่าตอนนี้กลายเป็นหนุ่มฮอตแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างรวมไปถึงเรื่องของการทำงานรวมไปถึงเรื่องของศิลปะจะเป็นอย่างไรฟังจากปากน้องแก๊ปกันค่ะ
โอ้โห เออ
ครับผมก็ติดตามได้เลยครับทางช่องสามนะครับในวันที่ฝนพร่างพรายฮะจันทร์อังคารกำลัง on air เลยแล้วก็ใจซ่อนรักทุกวันจันทร์เหมือนกันครับผมแล้วก็เร็วๆนี้สิบหกกรกฎาคมครับนางนาคพระโขนง ครับแต่ยังรับได้อยู่นะครับฝาก นะครับแล้วก็วันนี้มาเปิดตัวละครอีกหนึ่งเรื่องครับนับแปด อืมฝากติดตามด้วยครับ เป็นเรื่องที่ผมรอคอยมานานมากครับ ผมอะซ้อมมวยทุกวันเพื่อผมมีความใฝ่ฝันว่าเราอะอยากเล่นละครมวยมาก จนอาปิ่นติดต่อมาแล้วแบบอันนี้เป็นครั้งแรกของผมที่เล่นกับทีวีซีนด้วยก็รู้สึกตื่นเต้นมากก็ได้เล่นละครมวยอ่ะเหมือนเราไม่ได้ไปทำงานเราไปทำในสิ่งที่เรารักเลยก็เลยตื่นเต้นมากรอเปิดกล้องและนับวันเปิดกล้องแล้วครับอยากให้เปิดเร็วๆนี้เลยเพราะผมชอบกีฬามวยมากเอาจริงๆกีฬามวยเป็นกีฬาที่ผมชอบมากเราอยู่ในวงการกีฬาเนี้ยมา รวมๆจะสองปีแล้ว ฮะแล้วเราก็มีพี่ๆที่ผมเคารพรอบๆตัวที่เป็นนักกีฬามวยมืออาชีพสมัครเล่นเนี่ยมีหมดเลยอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็รู้สึกว่ามวยมันคือศิลปะ เราได้อยู่กับมันเรื่อยๆเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นการสู้กับร่างกายของตัวเองอะไรเงี้ยครับเลยแบบเป็นสิ่งที่ผมรักมากชอบมากแล้วพอวันนี้เราได้มีโอกาสนำสองสิ่งที่รักในงานละครกับกีฬามวยที่ชอบเนี่ยมันมาอยู่ในจุดเดียวกันเนี่ยเลยรู้สึก happy มากฮะเอาจริงๆโอ้ถ้าอาชีพยังครับยังไม่ถึงครับเพราะว่าทุกๆวันนี้ที่ผมซ้อมผมก็ยิ่งรู้ว่าผมยิ่งไกล ยิ่งซ้อมยิ่งรู้สึกยิ่งไกลคำนั้น เพราะว่าถ้าจะเป็นอาชีพจริงๆมันมันมากกว่าวินัยอะครับมันต้องมีพรสวรรค์มันต้องใจมันต้องสู้มากอะไรเงี้ยครับเราเราเอาเป็นกีฬาที่เราชอบมากๆดีกว่าอ๋อ ก็ฝากขอบคุณแทนด้วยครับแล้วก็ครับ น่าน่ารักน่ารักครับ <laughs> เป็นคนน่ารักใช่ครับใช่ โหพูดเอ้ย เป็นคนน่ารักเป็นคนน่ารักแหละแต่ผมว่าทุกคนก็น่าจะเห็นหมดแล้วใช่ครับก็ก็ฝากฝากด้วยนะครับ ฮะ ก็ ก็ผมคิดว่าตอนนี้ทุกคนก็เห็นเห็นหมดแล้วว่าว่ายังไงอะไรเงี้ยครับไม่ไม่ไม่ยังเรียกว่าเปิดก็ได้เนาะเรียกว่าเปิดแต่ว่าเราไม่ได้ปิดบังอะไรเงี้ยครับแล้วเรารู้สึกว่าเรารู้สึกว่าแฟนคลับหรือคนที่ติดตามเราเราอยากให้เขา เขาชื่นชอบในความเป็นเราจริงๆอะไรเงี้ยครับถ้ามีวันหนึ่งแบบมีแฟนคลับหรือมีคนที่เขารักเรามาถามเราในเรื่องเนี้ยแล้วเราเลือกที่จะตอบแบบปิดบังเขาอ่ะผมก็รู้สึกว่าเราอ่ะไม่จริงใจกับเขาทั้งที่ทั้งที่เขาจริงใจกับเราอะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกโอเคเราพูดในสิ่งที่ที่เป็นเรื่องจริงดีกว่าแล้วแล้วเราก็ happy ที่พี่ๆแฟนคลับรับได้เขาเขาเป็นคนที่ปล่อยอิสระให้ผมทำในสิ่งที่ผมรักแล้วก็ในสิ่งที่ผมเป็นล่าสุดเจอพี่ๆแฟนคลับคือซื้อของฝากเนี่ยให้ผมไปฝากเขาแล้วด้วยใช่ก็น่ารักผมก็รู้สึกเออ happy ที่แบบพอเราเปิดตรงเนี้ยแล้วแล้วพี่ๆแฟนคลับทุกคนที่รักรักเรารักเขาด้วย
อ่านี่ไงสี่เรื่องแบ่งเวลาได้เนาะเก่งมากอื
สุดยอด โอ้สุดยอดสุดยอดจริงก็คือว่าเจ็ดวันรับละครสี่เรื่องก็
ม นอนยังไงอ่ะเขามีเวลานอนไหม
หืม
หรือนอนในกอง
ผู้ใหญ่บางคนนะเจ็ดวันนะรับละครสิบสี่เรื่องฉันยังเคย
เหมือนกันเพื่อนเนี่ยผู้ใหญ่นะม
เออ นะอะไร
ี ละครเนี่ยร้อยวันมีละครไม่ถึง ซีนหนึ่ง
<laughs> อะไรวะ
หมายถึงว่าละครเนี่ยมีอย่างตอนเนี้ย
อะไร มี
กี่เรื่อง
ไม่อย่าไปพูดเลย
อ่า
<laughs> บอกว่า อ่ะ